อยากกินต้องนั่งลง โอ้ย <laughs> แย่งไงล่ะ อ่า เอ้ย ถูกใจเลยละสิทีนี้ฮะอืมถูกใจวัยรุ่นเลยเหรอ อ้าวใครอยากกิน ใครอยากกินยกมือก่อนสิ อยากกินต้องยกมือ อยากกินต้องยกมือ อ่ะ ยกมือ อยากกินต้องยกมือเดี๋ยวพี่ไม่ไฟ ขอ ขอเร็ว นี่อยู่ ขี้ข้านลูกนั่นไม่ให้กิน ไม่แย่งกินได้ไง เอา โยนมาจากไหนอ่ะ เอามันมาจากไหนอ่ะ อ่า มาได้ไงเนี่ยฮะ มาได้ไง หนูยกกล้องสูงๆหน่อยลูก หนูยกขึ้นมาอีกนิดนึงเออ มันจะได้เห็น อ่ะ เอาอ่ะ ไม่ให้กิน ไม่สวัสดีไม่ให้กิน เอ้า มาอีกแล้วอ่ะ อ่ะอาเตี้ยมาเตี้ยมายายให้อาเตี้ยมา เตี้ยมาอาเตี้ยเตี้ยอยู่นี่เตี้ยอ่ะอ่ะอ่ะ เร็วยายให้เมสซี่เอาไหม เอ้ย เอ้ยไม่ขอเลย ต้องขอก่อนสิ ตึงตึง แกงเมสซี่เอ้ยแกงเมสซี่แกงเมสซี่แกงเมสซี่อ่ะแกงเมสซี่โอ้ยหล่นแล้ว หมดเลย แล้วเมสซี่มีอีกอันนึง เมสซี่ยายมีอีกหนึ่งยายเมสซี่ เมสซี่ยายมีอีกหนึ่งเมสซี่ บีเบอร์มานี่บีเบอร์ บีเบอร์มาอ่ะบีเบอร์อ่ะ อ่ะใครอยาก ไอ้อย่ากัดกันนะ อ่ะเร็ว อ่า แคปเลยไม่ลินกดเลย นั่นเขาเขาอยู่ใส่ล่ะ ฮะ เปิดออกไปหาเขาเร็วๆเปิดได้บ่ล่ะ ออกไปดู เมสซี่ เดินสำรวจก่อนฮะ เอา ออกไปได้บ่ล่ะ ที่จังใดล่ะบักลาบานเอา สำรวจไปสำรวจมาเอา ไปไป สำรวจสำรวจจะออกได้บ่มื้อนี้ ฮะ สำรวจดูล่ะ ไปใส่เนี่ย พ่นประตูหน่อยพ่นไป ไปสำรวจ เอา มีปัญญาบ่บักละเฮ็ดจังใดล่ะบานนี้ อืม อืม สุดหล่อว่ายังไงครับ ทำอะไรเนี่ยนอน สบายใช่ไหมหลับ หลับตาเสียอ่อนเพลียทั้งวัน หลับหลับหลับแมสซี่หลับแมสซี่หลับหลับแมสซี่หลับเตี้ยอย่าบังสิ เตี้ยแย่งซีนแมสซี่จะหลับแล้วหลับไหมอ่ะแมสซี่หลับไหม หลับไหม อืมจงหลับแมสซี่จงหลับ เอาอะไรคะ เปิดยังไง อ้าวเอาขาหนึ่งขาสองขา อยากออกแต่นอกบ้าน หนีจนเคยตัวเรากลานี่ไป สุดรอ เอาไปเปิดมันกันนะสุดรอ เอาขานะขานะเกี่ยวอ่ะขานะเกี่ยวเร็วๆสุดรอ เปิดบ่เป็นบ่นี่บักลาเอ้ยไปเรียนมาใหม่ได้นี่เด้อ เดี๋ยวส่งเขาโรงเรียนประจำเลยนี่เออนอนเฝ้านี่ละอืม นอนเฝ้าเปิดประตูบ่เป็นกันนอนเฝ้า เดี๋ยวส่งเข้าโรงเรียนใหม่เลยนี่ ขานะมีใบหยังนะนั่นละเออ เฮ็ดเป็นบ่ อืม เฮ็ดบ่เป็น เฮ็ดบ่เป็นซ้ำ บ่ได้ออกซ้ำมากลาห้ำจังไง <laughs> มีเพื่อนเห่าแล้วเนี่ยเห็นไหม เมสซี่เมสซี่ออกมายางเล่นมีหมูเห่าเลยเห็นบอลมันเสียงดังฟังชัดล่ะนั่น เห่า เห่าสิ นั่น เห็นบ่ล่ะนั่นเขาเห่าอยู่ใสล่ะฮะ ฮะ หาอะไรกินเมสซี่ ไปเรื่อยๆไป มองเออฉี่เลยนี่เนี่ยห้ามออกถนนนะ ห้ามออกถนนมีเชือกจูงอยู่ห้ามออกถนน